สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ StarTarotusa Channel วันนี้เราจะมาพูดถึงดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์ ในช่วงเดือนกรกฎาคมที่จะถึงนี้ เรามาดูกันว่ามีอะไรที่คุณจะต้อง มีสติอย่าใจร้อนในเรื่อง การงานการเงินผลประโยชน์ของคุณ รวมไปถึงในเรื่องความรักความสัมพันธ์ ที่มีบางสิ่งเนี่ยที่คุณจะต้องปกป้องผลประโยชน์ตัวคุณเองคุณจะต้อง มีสติในการที่ใครบางคนกลับเข้ามาแล้วคุณน่ะจะต้องทบทวนการตัดสินใจของคุณอีกทีว่า คนคนนี้คุณยังควรที่จะรักษาเขาเอาไว้ไหมคุณควรที่จะเก็บเขาไว้ในความสัมพันธ์หรือว่าคุณควรที่จะจบเพียงแค่นี้ เพราะว่ามันมีสิ่งที่คุณน่ะจะได้รู้คำตอบจากคลิปวิดีโอนี้ ไพ่7ใบบนแถวแรกเนี่ยเราจะมาพูดกันถึงในเรื่อง ผลประโยชน์ ในเรื่องเงินทองของคุณ สิ่งที่คุณเนี่ย จะต้องดูแลรักษา ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องเงินทองและความสัมพันธ์ เพราะในคลิปนี้สิ่งที่ผู้จัดมองเห็นนั่นก็คือ การที่ใครบางคนเนี่ย อาจจะเข้ามาขอความช่วยเหลือจากคุณ นะในเรื่องเงินทองแล้วคนคนนี้ ก็เป็นพลังงานของไพ่ The Hangman บวกกับไพ่5ไม้เท้าแล้วก็ไพ่5เหรียญ ทีนี้เนี่ยเขาก็เป็น ลักษณะของคนที่ ชอบทำตัวเองให้มีปัญหานะทำอะไรที่ว่ามันเกินตัวอย่างเช่นถ้าเกิดว่ารายได้เขามีแค่นี้แต่เขาจะใช้ล่วงหน้าไปแล้วเขาไม่คิดถึงวันข้างหน้าต่อให้คุณเตือนต่อให้คุณเป็นเพื่อนที่ดีคุณหวังดีกับเขา เขาจะไม่ฟัง แล้วคนคนนี้ สไตล์การใช้ชีวิตของเขาเนี่ยเป็นแนวที่ว่า ไม่เคยที่จะทำอะไร เผื่อเหลือเผื่อขาดไว้วันข้างหน้าแล้วการทำตัวของเขาเนี่ย เขาไม่เคยที่จะทำตัวให้เป็นที่พึ่งกับใครนะมีแต่ว่าเขานั่นแหละ คอยแต่จะ หาที่พึ่งหาน้ำบ่อหน้านะหวังน้ำบ่อหน้า การทำตัวของเขาเขาไม่ระวังเลยในการดำเนินชีวิต ฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องมีปัญหาเข้ามาอยู่เรื่อยแล้วถ้าเกิดว่า คุณจะต้องเกี่ยวข้องกับเขาในช่วงเวลานี้นะ คุณก็จะต้องระวังในเรื่อง การที่คุณจะต้องปกป้องผลประโยชน์ หรือว่าเงินทองของคุณเพราะว่าในคลิปนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่ามีการ ปฏิเสธกัน หรือว่าคนที่เขาคาดหวังจากคุณเนี่ยเขาไม่ได้รับความช่วยเหลือเนี่ย เขาจะออกอาการเลยนะ แล้วก็เขาจะกดดันคุณให้คุณน่ะรู้สึกผิด ฉะนั้นเนี่ย ตัวแทนของคุณนะพลังงานของคุณคุณเป็นไพ่ อัศวินถือดาบ คุณเป็นคนที่ ทำอะไรเนี่ยคุณมีสตินะแล้วคุณก็เป็นคนตรงเป็นคนจิตใจดี แล้วก็ ชอบช่วยเหลือผู้อื่นชอบช่วยเหลือคนรอบข้างอะนะแล้วก็คิดยังไงก็ทำอย่างนั้นไม่มีดราม่าแล้วคุณเป็นคนที่ ค่อนข้าง เห็นใจคนแล้วก็ คุณเป็นคนที่รักษาคำพูดด้วยทีนี้เนี่ยแต่คุณต้องเข้าใจว่า คนรอบข้างของคุณอ่ะเขา อาจจะไม่มีพฤติกรรมหรือว่านิสัยในรูปแบบ เดียวกับคุณนะทีนี้คุณจะ ทำอะไรเนี่ยคุณจะต้องระวังเพราะว่า บางครั้งเนี่ยเขารับปากกับคุณเขาทำไม่ได้นะแล้วโดยเฉพาะกับเพื่อน ฝูงหรือว่าคนใกล้ตัวซึ่งคุณเนี่ยมองเห็นอยู่แล้วเนี่ยว่าคนคนนี้ ทำตัวแบบว่าเหมือนกับว่าสร้างปัญหาให้ตัวเขาเองนะ แล้ว พอเวลามีอะไรเข้ามาเนี่ย เขาก็จะมาหาคุณแล้วช่วงเนี้ยนะเขา สิ่งที่ผู้จัดมองเห็นเนี่ย ไพ่6เหรียญนะการที่เขา จะเข้ามาเนี่ยตอนเนี้ยเหมือนทำดีเอาอกเอาใจ ทำตัวมีประโยชน์กับคุณนะแต่บอกได้เลยว่าเขาหวังสิ่งตอบแทน เขาหวัง ที่จะ ขอความช่วยเหลือจากคุณฉะนั้นเนี่ยไพ่ The Hangman เนี่ยก็เป็นสถานการณ์ที่คุณจะต้อง ดูอยู่ห่างๆ ไม่ต้องเอาตัวเข้าไปเกี่ยวข้องอะไรมากมายแล้วก็สร้างเกราะคุ้มกันให้ตัวคุณเองเพราะว่าไพ่2เหรียญแล้วก็ไพ่5ไม้เท้าเนี่ยก็หมายถึงสถานการณ์ที่คุณเนี่ย จะต้องไปมีส่วนรับผิดชอบกับปัญหาของคนอื่นและแถมคุณจะต้อง รักษาเงินของคุณรักษาความสัมพันธ์อีก ฉะนั้นเนี่ย การที่ว่า คุณจะช่วยเหลือใครในเหตุการณ์เนี่ยบางครั้งเนี่ย คุณก็อาจจะไม่ได้ใช้กับนะเขาอาจจะไม่รักษาคำพูด หรือว่าเวลาให้คุณเนี่ยโอ้โหให้คุณเหมือนคุณเป็น เป็นขอทานอะเหมือนผ่อนให้ทีละนิดทีละหน่อยนะ ทีนี้เนี่ยไอ้ความสัมพันธ์หรือว่าเงินที่คุณ ให้เขายืมไปเนี่ย ที่เนี่ยมันจะสร้างปัญหาให้กับตัวคุณเองเพราะว่าคุณน่ะเป็นคนที่ไม่ชอบที่ว่าใครพูดแล้วไม่รักษาคำพูด อันเนี้ยนั่นคือจุดอ่อนของคุณถ้าเกิดว่าคุณรู้ตัวว่าคุณเป็นคนแบบเนี้ยคุณหลีกเลี่ยงไปเลยเพราะว่าคนที่จะเข้ามาขอยืมเงินคุณเนี่ย เขาเป็นสไตล์ที่ว่า ไม่รักษาคำพูดนั่นแหละนะแล้วอีกอย่างหนึ่งการทำตัวของเขาเนี่ยมันยากที่จะหาเงินมาคืนคุณ อันเนี้ยคุณก็รู้อยู่แล้วหรือไม่งั้นเนี่ยถ้าคุณไม่รู้คุณก็ต้องเตรียมสังเกตการให้ดีแล้วหาวิธีป้องกัน เพราะว่าไพ่ The Outcome เนี่ยก็เป็นไพ่The Justice ก็หมายความว่า ใคร บางคนน่ะอาจจะเข้ามาสร้างเรื่อง ทำให้เหมือนกับว่า น่าสงสารเพื่อที่จะมาขอความช่วยเหลือจากคุณอันเนี้ยคุณจะต้องตรวจสอบความจริง นะเพราะเขาอาจจะโกหกแล้วอีกอย่างหนึ่ง ความคิดหรือการตัดสินใจของคุณเนี่ยมันจะส่งผลให้กับตัวคุณเองนะจะเป็นในด้านบวกหรือในด้านลบผู้จัดก็ได้อธิบายให้คุณได้ฟังไปแล้ว ถ้าเกิดว่าคุณช่วยเหลือเขาคุณอาจจะได้หน้าก็ได้ว่า คนคนนี้เพื่อนคนนี้เวลามีอะไรเดือดร้อนเนี่ยเขาก็จะมาหาที่ คุณนะ คุณก็จะได้ในแค่นี้แหละแต่ว่ามันก็จะมีอีกด้านหนึ่งอ่ะที่คุณจะต้องเตรียมทำใจไว้เลยว่าคุณอาจจะไม่ได้คืนหรือว่าเขาแกล้งทำเป็น ผ่อนจ่ายช้าๆแล้วก็เหมือนกับว่าทำเป็นลืมไปอ่ะนะแล้วทีนี้ ก็อย่างที่บอกอ่ะถ้าคุณเป็นคนเซนซิทีฟถ้าคุณไม่ชอบคนที่ไม่รักษาคำพูด นะคุณก็จะเสียทั้งความสัมพันธ์แล้วก็เงินทอง ฉะนั้นเนี่ย ก็ขอให้คุณน่ะทบทวนการตัดสินใจของคุณและผู้จัดหวังว่า ตัวคุณเองอ่ะก็ไม่คงไม่เป็นคนประเภทที่ว่า จะเข้าไปขอยืมเงินเพื่อนนะแล้วตัวคุณเนี่ยคุณก็รู้แหละว่าคุณ จะไม่มีเงินใช้เขาเพราะว่าการทำตัวของคุณ มันก็เหมือนกับว่า คุณพาตัวเองไปเจอกับปัญหาแล้วทำให้ ความยุ่งยากต่างๆมันตามมายังไงแล้วคุณก็จะ ทำไม่ได้ตามที่คุณรับปากเขาคุณขัดสนในเรื่องเงินทองคุณใช้ล่วงหน้าไปก่อนแล้วอันเนี้ยเท่ากับว่าคุณสร้างปัญหาให้ตัวคุณเองแล้วถ้าเพื่อนคนเนี้ย เขาเป็นคนที่ตรงๆเป็นคนที่จิตใจดีแล้วถ้าคุณคิดว่าคุณจะต้องเอาคบเขาไว้เพื่อ พึ่งพาอาศัยกันในวันข้างหน้าถ้าคุณยืมเงินเข้าไปคุณจะต้องทำตามที่พูดถ้าไม่งั้นเนี่ยนะไอ้เงินที่คุณได้ไปแค่นี้นะมันไม่คุ้มเลยกับความสัมพันธ์ที่จะต้องจบลงนะก็ขอให้คุณอ่ะ มีสติแล้วก็ปรับเปลี่ยนตัวคุณเองอย่าทำตัวเองให้มีปัญหาแล้วคอยคาดหวังว่าคนรอบข้างเนี่ยจะต้องมาเป็นที่พึ่งสำหรับคุณนะอันเนี้ยมันไม่ถูกต้องเลยแล้วมันทำให้ตัวคุณเองอ่ะดู ไม่มีศักดิ์ศรีในกลุ่มเพื่อน อันนี้ก็เป็นเรื่องผลประโยชน์ของคุณที่ว่าในเรื่องเงินทองอะนะมันอาจจะมีปัญหาอันนี้เกิดขึ้นคุณก็ต้องระวัง แล้วก็รักษาความสัมพันธ์รักษาผลประโยชน์ของคุณให้ดี ส่วนในเรื่องความรัก ความสัมพันธ์ ตอนนี้ที่คุณมีอยู่เนี่ยนะ ไพ่เก้าเหรียญน่ะก็เป็นสถานการณ์ของใครบางคนหรือว่าความสัมพันธ์ของบางคู่เนี่ยที่เหมือนกับว่าคุณอยู่หรือว่าคุณคบกันมานานเนี่ยนะไม่ว่าจะแต่งงานหรือไม่แต่งงานบอกได้เลยว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเป็นฝ่ายที่เหมือนคอย support เป็นฝ่ายที่แบบว่าคอยช่วยเหลืออีกฝ่ายหนึ่งมาตลอดในขณะที่อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย ก็คาดหวังอะนะ หรือว่าอยู่ตรงเนี้ยเพราะว่าความสะดวกสบายของเขา นะแล้วสิ่งที่เขาได้รับจากอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย บางครั้งเนี่ยมันก็ทำให้เขาเนี่ยกลายเป็นคน ไม่มีความรับผิดชอบนะแล้วก็ไม่คิดที่จะปรับปรุงแก้ไขตัวคุณเอง แล้วก็ไพ่ สามดาบเนี่ยก็หมายถึงสถานการณ์ที่อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย เขาพยายามทนแล้วก็ให้โอกาสอีกฝ่ายหนึ่งมาตลอด นะเพราะสิ่งที่ผู้จัดมองเห็นน่ะเป็นไพ่ เจ็ดเหรียญก็หมายความว่า ฝ่ายที่เขาเป็นคนช่วยเหลือแล้วก็ยอมเสียเปรียบในความสัมพันธ์ มาตลอดเนี่ยนะ เขาเริ่มที่จะประเมินความสัมพันธ์แล้ว ในครั้งเนี้ยหรืออาจจะมีเหตุการณ์บางอย่างเข้ามาก็ได้ให้เขาต้องทบทวนการตัดสินใจอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าสิ่งที่ผู้จัดมองเห็นนะไพ่ The Empress บวกกับไพ่เก้าไม้เท้าเนี่ยก็หมายถึงสถานการณ์ที่ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ย อาจจะต้องสูญเสียการงานความมั่นคง แล้วทีนี้เนี่ยจากการที่เขาทำตัว ไม่เป็นโลไม่เป็นพายไม่รู้จัก กระตือรือร้นหรือว่า หางานพิเศษทำหรือ กรณีว่าถ้าเกิดว่ารายได้เขาเนี่ยไม่พอกับรายจ่ายเนี่ยนะเขาควรที่จะ active มากกว่านี้เขาควรที่จะดิ้นรนมากกว่านี้แต่ว่าเขาคิดว่าไม่เป็นไรแฟนเขารวยนะเขาก็ทำตัวแบบสบายๆทีนี้เนี่ยมันจะมีเหตุการณ์ที่ว่าจะทำให้เขาต้อง ตกงานหรือเสียงานหรือว่า อะไรอะเขาเรียกว่าความมั่นคงในเรื่องการเงินหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะ ส่งผลกระทบให้เขาในช่วงเนี้ยนะ ทีนี้ ไอ้ความสัมพันธ์ที่มันเหมือนกับว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยต้องเป็นฝ่ายเสียเปรียบมาโดยตลอดทีนี้เนี่ยเขาจะต้องมานั่งรับผิดชอบปัญหามานั่งแบกรับภาระ อะไร กับ อีกฝ่ายหนึ่งอะจากกับคู่ครองของเขาอะที่ผ่านมาใช้ชีวิตไม่เคยแพลนอะไรในอนาคต จะมีเงินเก็บไม่มีเงินเก็บฉันไม่สนอ่ะเดี๋ยวฉันนั่งเล่นเกมเดี๋ยวฉันออกไปเที่ยวเดี๋ยวฉันออกไปช้อปปิ้งซื้อของอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้เนี่ย เหตุการณ์เนี่ยนะ มันจะทำให้ คู่ครองของคุณนะกรณีว่าถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ทำตัวแบบว่า เหมือนกับว่าคอยเป็นที่พึ่ง อะไรอ่ะเหมือนคอย ขอ ความช่วยเหลือขอความพึ่งพาจากอีกฝ่ายหนึ่งอยู่ตลอดเนี่ยนะ ต่อให้เขา คิดที่จะให้โอกาสคุณในช่วงเนี้ยแล้วเขาก็เริ่มที่จะประเมินแล้วว่า เขารู้เลยอะว่าเดี๋ยววันหนึ่งเนี่ยวันข้างหน้าที่คุณไม่มีเงินหรือว่าคุณมีปัญหาในเรื่องเงินทองคุณจะต้องวกกลับมารบกวนเขานะทั้งที่ผ่านมาเนี่ยเขาเตือนคุณคุณก็ไม่ฟังคุณก็ไม่สนใจ ทีนี้ในเหตุการณ์เนี้ยนะ ไพ่9ดาบแล้วก็ไพ่10ดาบเนี่ยเป็นสถานการณ์ที่ คู่ของคุณเนี่ยอาจจะต้อง กลับมาทบทวนแล้วเขาก็เริ่มคิดที่ว่า ไอ้ความสัมพันธ์เนี่ย เขาควรจะไปต่อดีไหมหรือว่าเขาควรจะใช้ สถานการณ์เนี่ยเหตุการณ์เนี่ยที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ย เดินออกไปจากชีวิตคุณดีหรือ เขากำลังคิดว่าจะให้โอกาสคุณต่อไปไหม อันนี้ก็เป็นสถานการณ์ที่คุณจะต้องนำกลับไปคิดกรณีว่าถ้าเกิดว่าคุณ เป็นแค่แฟนกัน คบกันมานานแหละแต่ไปไปมาๆยังไม่ได้แต่งงานกันยังไม่ต้องมีอะไรรับผิดชอบร่วมกันจริงๆจังๆอะนะ คุณจะต้อง เตรียมตัวไว้เลยนะเพราะว่าคู่ของคุณมีความคิดแบบนี้แล้วเขาเริ่มเบื่อแล้วที่จะต้องมาคอย นั่งรับผิดชอบคุณเพราะคุณโตแล้วนี่ นะแล้วในเวลาเดียวกันเนี่ยกรณีว่าถ้าเกิดคุณ แต่งงานกับ คู่ของคุณ แล้วคุณเป็นพลังงานของ The Empress คุณถูกคนคนนี้ทอดทิ้งนะ แล้วก็ไปไปมามาแบบเนี้ยยังไม่ได้เลิกกันยังไม่อะไรแต่ว่าคุณก็ยังรักเขาคุณก็ยังเหมือนกับว่าจะให้โอกาสเขาแล้วดูว่าโอเคถึงแม้ว่าคุณ ถูกเขาทอดทิ้งแต่คุณก็ ลองให้เขาไป ลองมีชีวิตใหม่ดูหรือไปคบคนอื่นดูซิว่าใครจะดีอย่างที่คุณเป็นหรืออย่างที่คุณทำกับเขานะคุณพยายามมองในแง่บวก แต่ว่าวันหนึ่งเนี่ยเขาจะกลับมานะแต่ว่าการกลับมาของเขาครั้งเนี้ย ไม่ใช่ว่าเพราะเขาคิดถึงคุณไม่ใช่เพราะว่าเขา สำนึกได้ เขาจะเอาปัญหาในรูปแบบเดิมๆมาให้คุณการที่เขาไม่เป็นโลไม่เป็นพายและเขาก็ทำตัวแบบว่า ไม่ให้เป็นที่พึ่งกับคุณได้เลยเนี่ยแม้จะอยู่ในความสัมพันธ์เป็นหัวหน้าครอบครัวเป็นคู่ครองเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะ ทีนี้การกลับมาของเขาเนี่ย มันจะ มาสร้างปัญหาให้กับคุณเอาหนี้สินหรือว่าเอาปัญหามาให้คุณ มันก็ถึงเวลาแล้วแหละที่คุณจะต้อง กลับมาทบทวนอีกทีแล้วว่าคุณจะเสียเวลานั่งอยู่ตรงนี้รอคนคนนี้ เปลี่ยนนิสัยเปลี่ยนใจ กลับมารักคุณ อันเนี้ยนะ อยากจะบอกเลยว่า คุณควรที่จะได้คำตอบในคลิปวิดีโอนี้แล้วว่ามันเสียเวลา เพราะว่าเขาจะนึกถึงคุณเวลาที่เขาเดือดร้อนเท่านั้นเอง แล้วทีนี้ คุณควรจะให้โอกาสตัวคุณเองไหม นะแทนที่จะมานั่งให้โอกาส คนที่เขาอะ ทอดทิ้งคุณนะจะนึกถึงคุณก็เวลาที่เขามีปัญหาอันนี้นะ มันเป็นชีวิตของคุณมันก็ขึ้นอยู่ที่การตัดสินใจของคุณเลย แล้วถ้าคุณคิดว่าคุณกลัวกับการเริ่มต้นใหม่นะเพราะว่าการที่คุณถูกทิ้งให้อยู่ตรงเนี้ยคุณควรที่จะชินกับสภาพอันนี้ได้แล้ว นะแล้ว ไม่ว่าจะมีเขาหรือไม่มีเขาคุณก็อยู่ได้เพราะคุณเป็นพลังงานของไพ่ The Empress ก็ขอให้คุณมีสติกับทุกการตัดสินใจเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณจบจากตรงนี้คุณออกจากตรงนี้มันไม่มีอะไรที่มันแย่ไปกว่านี้แล้วแล้วคุณก็อยู่ด้วยตัวของตัวคุณเองมาโดยตลอด อันนี้ไม่ได้ชี้แนะไม่ได้ ชักนำว่าให้คุณจะต้อง ไปเลิกกับสามีหรือว่าอะไรยังไงแต่ว่าเป็น สิ่งที่ผู้จัดน่ะสื่อสารจากไพ่แล้วก็ท่านต้องการที่จะเตือนสติคุณนะว่าเนี่ยเร็วๆเนี้ยมันจะมีเรื่องแบบนี้เข้ามาก็ให้คุณน่ะเตรียมรับมือแล้วก็ทบทวน เหตุการณ์ต่างๆแล้วก็ความรู้สึกความต้องการของคุณด้วยความซื่อสัตย์ ก็ขอให้คุณโชคดีกับทุกการตัดสินใจ และถ้าคุณคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ กรุณาช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นวิทยาทานให้แก่กันด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ